เพราะฉะนั้นเมื่อฟังธรรมในระดับปฏิบัติถึงปฏิเวทสัทธรรม จากท่านที่เรียนรู้แต่เพียงปริยัติสัทธรรมจึงต้องฟังหูไว้หูก่อนแล้วใช้หลักกาลามาสูตรที่พระพุทธเจ้าได้ประทานไว้ให้แล้วเข้าพิจารณาว่า ท่านทั้งหลายอย่าได้ถือตามถ้อยคำที่ได้ยินได้ฟังมา อย่าได้ถือตามถ้อยคำสืบกันมา อย่าได้ยึดถือโดยตื่นข่าวว่าได้ยินเขาว่าอย่างนี้ อย่าได้ยึดถือโดยอ้างตำรา อย่าได้ยึดถือโดยคาดคะเน อย่าได้ยึดถือโดยตรึกตามอาการ อย่าได้ยึดถือโดยชอบใจว่าต้องกันกับทิฏฐิของตน อย่าได้ยึดถือโดยเชื่อว่าผู้พูดสมควรเชื่อถือได้ อย่าได้ยึดถือว่าสมณะนี้เป็นครูของเรา เมื่อใดท่านทั้งหลายพึงรู้ด้วยตนเองว่าธรรมเหล่าใด เหล่านี้เป็นกุศล ธรรมเหล่านี้ไม่มีโทษ ธรรมเหล่านี้ผู้รู้สรรเสริญธรรมเหล่านี้ใครสมาทานให้บริบูรณ์แล้วเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขเมื่อนั้นท่านทั้งหลายควรเข้าถึงธรรมเหล่านั้นอยู่ดังนี้เป็นต้น แล้วท่านจะปฏิบัติตนได้ถูกต้องตรงตามพระสัทธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วไม่ต้องเชื่อใคร สำหรับข้อปฏิบัติที่ควรศรัทธานั้นก็คือสวากขาโตภควตาธัมโม กล่าวคือพระสัทธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ได้ตรัสไว้ดีแล้วทั้ง3ประการคือ ปริยัติสัทธรรมได้แก่การศึกษาหลักธรรมที่ควรประพฤติปฏิบัติ และที่ควรงดเว้น1ปฏิบัติสัทธรรมได้แก่การศึกษาอบรมกายวาจาและใจ โดยทางศีลสมาธิและปัญญาอันมีในอยู่ในอริมักมีองค์8เพื่อสำรวมระวังความประพฤติปฏิบัติทางกายทางวาจาและทางใจของตนให้สงบให้เรียบร้อยดีไม่มีโทษและให้ดำเนินไปแต่ในทางที่ดี ที่ให้ถึงความเจริญและสันติสุขในชีวิต1ปฏิเวทสัทธรรมได้แก่การอบรมปัญญาให้เห็นแจ้งรู้แจ้งสภาวะธรรมชาติทั้งที่ประกอบด้วยปัจจัยปรุงแต่งและทั้งที่ไม่ประกอบด้วยปัจจัยปรุงแต่ง และให้เห็นแจ้งรู้แจ้งในสัจธรรมตามที่เป็นจริงให้สามารถบรรลุมรรคผลนิพพานที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ทั้งปวงและที่เป็นบรมสุขอย่างถาวรได้อีกหนึ่ง พระสัทธรรมทั้งสามประการนี้หากผู้ใดได้ศึกษาทำความเข้าใจแจ่มแจ้งด้วยตน ด้วยวิธีการที่ถูกต้องกล่าวคือด้วยการศึกษาค้นคว้าข้อมูลที่ถูกต้อง และที่สมบูรณ์จากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้หนึ่ง แล้วลงมือปฏิบัติ ให้มีประสบการณ์และให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องด้วยตนอีกหนึ่ง แล้วประมวลข้อมูลที่เชื่อถือได้นั้น นำมาพิจารณาวิเคราะห์ให้เห็นความสัมพันธ์ของข้อมูลด้วยวิธีการที่ถูกต้องและตรงประเด็นอีกหนึ่งให้สามารถเจริญปัญญาอันรู้แจ้งเห็นแจ้งด้วยตนนี้ให้สมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อสลัดตนออกจากวัฏฏะสงสารอันเป็นทุกข์ เมื่อตั้งใจปฏิบัติพระสัทธรรมได้ถูกต้องตรงตามหลักธรรมแล้วย่อมได้รับผลดีเป็นปฏิเวทสัทธรรมกล่าวคือได้รับผลเป็นความเห็นแจ้งและรู้แจ้งทางดำเนินชีวิตไปสู่ความเจริญความสันติสุขและความพ้นทุกข์ตามระดับภูมิธรรมที่ปฏิบัติได้จริง ในการทุกเมื่อด้วยกันทุกคน ความศรัทธาในบุคคลในสิ่งได้แก่ข้อมูลที่ถูกต้องจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ และในข้อปฏิบัติที่ควรศรัทธาอย่างนี้ชื่อว่าสัทธินทรีย์ คือกุศลธรรมที่เป็นใหญ่อันครอบงำเสียซึ่งอกุศลธรรมได้แก่ความไม่ศรัทธาหรือไร้ความศรัทธาในบุคคลในสิ่ง และหรือในข้อปฏิบัติที่ควรศรัทธา เมื่อปฏิบัติได้แก่กล้ายิ่งยิ่งขึ้นไปก็ยิ่งจะเป็นพลังกล้าแข็งชื่อว่าพละ คือศรัทธาอันเป็นพลังกล้าแข็งมิให้อกุศลธรรมคือความไม่รู้จักศรัทธาในบุคคลในสิ่งและในข้อปฏิบัติที่ควรศรัทธาเข้าครอบงำจิตใจได้ อย่างในปัจจุบันนี้มักกล่าวกันว่าเกิดวิกฤตศรัทธาทางพระพุทธศาสนาคือประชาชนส่วนหนึ่งขาดความเลื่อมใสศรัทธาหรือเกิดความเสื่อมศรัทธาในศาสนบุคคลและหรือศาสนธรรมไปในตัวเสร็จเพิ่มมากขึ้น ทั้งๆที่ประเทศไทยเป็นเมืองพุทธมีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติและเป็นสถาบันหลัก1 ใน 3ของสถาบันหลักของไทย และทั้งๆที่พระศาสนาคือคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้แก่พระอริยสัจธรรมนั้นไม่ได้เสื่อมเลย แต่บุคคลนั่นแหละเสื่อมจากความสนใจความตั้งใจที่จะศึกษาค้นคว้าเรียนรู้พระสัทธรรมทั้งสาม คือปริยัติสัทธรรมปฏิบัติสัทธรรมให้ถึงปฏิเวทสัทธรรม อย่างน้อยก็พอให้มีประสบการณ์และได้รับผลดีตามสมควรแก่ธรรมปฏิบัติด้วยวิธีการที่ถูกต้องและตรงประเด็นเพื่อเจริญปัญญาทั้งสุตมยปัญญาจินตมยปัญญาและภาวนามยปัญญาเอง ชนส่วนมากจึงเป็นเสมือนคนตาบอดสีที่ไม่สามารถจะแยกแยะสีต่างๆได้ เห็นใครที่น่าเชื่อถือเขาบอกว่านี้สีดำก็ว่าดำตามเขา เขาบอกว่าสีขาวก็ว่าขาวตามเขาฉันใด ผู้มิได้เรียนรู้พระสัทธรรมทั้งสามให้เจริญปัญญาจากการที่ได้ปฏิบัติพระสัทธรรม จนเห็นแจ้งรู้แจ้งด้วยตนตามสมควรแก่ธรรม ก็ย่อมไม่สามารถแยกแยะคุณธรรมของบุคคลว่าเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หรือปฏิบัติดีไม่ ไม่ปฏิบัติชอบ และไม่สามารถแยกแยะข้อมูลข้อปฏิบัติและหรือวิธีปฏิบัติธรรมได้ว่าอย่างไหนดีหรือถูกต้องอย่างไหนไม่ดีไม่ถูกต้องตามที่เป็นจริงได้ฉันนั้น เห็นใครที่น่าเชื่อถือเขาบอกว่านี้ถูกต้องก็ว่าถูกต้องตามเขา เขาว่านี้ผิดก็ว่าผิดตามเขาโดยที่ตนเองไม่มีจุดยืนที่ถูกต้องและชัดเจนของตนเอง หนักๆเข้าก็เกิดความสับสนและลังเลใจไม่รู้ว่าอย่างไหนผิดอย่างไหนถูกต้องตามพระสัทธรรมที่แท้จริงของพระพุทธเจ้า จึงไม่ศรัทธาที่จะปฏิบัติพระสัทธรรม และยิ่งถ้าเกิดมีกระแสข่าวตัวอย่างบุคคลในวงการพระศาสนาประพฤติปฏิบัติไม่ดีไม่ชอบบ้าง แม้จำนวนไม่มากก็ยิ่งเหมารวมกันไปหมดว่าไม่ดีด้วยกันทั้งนั้นแหละ ทั้งที่พระที่ดีๆหรือพระผู้ตั้งใจศึกษาและตั้งใจปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีมากแต่มองไม่เห็นเพราะเป็นเหมือนคนตาบอดสีจึงแยกดีแยกชั่วตามที่เป็นจริงไม่เป็น และแถมยังแยกคน ออกจากธรรมะหรืออีกในหนึ่งแยกคนแยกธรรมะ ซึ่งเป็นคนละเรื่องคนละประเด็นกันไม่เป็นซะอีกด้วย เพราะเหตุนั้นชนผู้ไม่ได้เรียนรู้พระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าให้แจ่มแจ้งด้วยตนนี้เองแหละ ที่เกิดวิกฤตศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาทั้งๆที่พระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าไม่มีเสื่อม และผู้ตั้งใจศึกษาสัมมาปฏิบัติตามพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าก็มีอยู่มากเพียงแต่ท่านไม่ปรากฏตัวและไม่แสดงตัวโอ้อวดเท่านั้น เพราะเหตุนั้นสาธุชนจึงพึงปลูกศรัทธาในพระรัตนตรัยด้วยวิธีการศึกษาหาความรู้ด้วยวิธีการที่ถูกต้องคือด้วยการศึกษาสัมมาปฏิบัติเองดังกล่าวแล้วก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้มีความกตัญญูรู้คุณพระศาสนา และยังจะมีผลช่วยให้สถาบันหลักอีกสองคือสถาบันชาติและสถาบันพระมหากษัตริย์ผู้ทรงคุณประเสริฐของไทยเราได้เจริญและรุ่งเรืองและมั่นคงสามารถให้ผลเป็นความสันติสุขแก่ตัวเราเองและแก่สังคมประเทศชาติโดยส่วนรวมร่วมกันอีกด้วย กล่าวโดยสรุปวันนี้ได้กล่าวเพิ่มเติมต่อจากคราวที่แล้วในส่วนของความประพฤติปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม คือตามพระธรรมวินัยหรือพระสัทธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ตรัสไว้ดีแล้วแต่การที่จะปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมกล่าวคือตามพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าที่ได้ตรัสไว้ดีแล้วนั้นบุคคลพึงศึกษาทำความเข้าใจหลักธรรมคือพระปริยัติสัทธรรมและลงมือปฏิบัติสัทธรรมอบรมกายวาจาและใจของตน โดยปฏิบัติไตรสิกขา คือการศึกษาอบรม กายวาจาและใจโดยทางศีลสมาธิและปัญญา ให้ถึงอธิศีลคือศีลยิ่งอธิจิตคือจิตยิ่งสมาธิยิ่งและอธิปัญญาคือปัญญาอันยิ่งอันมีในอยู่ในอริมักมีองค์8ให้ถึงปฏิเวทสัจธรรมคือปัญญาอันเห็นแจ้งรู้แจ้งสภาวะธรรมและสัจธรรมตามที่เป็นจริงและได้รับผลดีจากการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเองก็จะสามารถเข้าใจพระสัทธรรมทั้งสามคือปริยัติสัทธรรมปฏิบัติสัทธรรมและปฏิเวทสัทธรรมได้อย่างถูกต้องและแจ่มแจ้งเอง ให้สามารถดำรงตนอยู่ในคุณความดีมีศีลมีธรรมนำตนไปสู่ความเจริญและสันติสุขถึงความพ้นทุกข์ตามระดับภูมิธรรมที่ปฏิบัติได้เอง แต่การที่บุคคลจะศึกษาสัมมาปฏิบัติให้ได้ถูกต้องตามรอยบาทพระพุทธองค์และให้เกิดผลดีแก่ตนเองนั้นพึงต้องประกอบด้วยกุศลธรรมชื่อว่าอินทรีย์ห้าได้แก่สัทธินทรีย์กุศลธรรมคือมีความศรัทธาเป็นใหญ่ได้แก่รู้จักศรัทธาบุคคลผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหนึ่ง ศรัทธาในสิ่งหรือข้อมูลที่เชื่อถือได้หนึ่ง รู้จักศรัทธาในข้อปฏิบัติที่ถูกต้องตามพระสัทธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วหนึ่ง ก่อนยุติปาฐกถาธรรมนี้อาตมาภาพใคร่ขอเจริญพรว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราทรงมีพระคุณอันประเสริฐเป็นล้นพ้นต่อประเทศชาติและต่อประชาชนคนในชาติทุกหมู่ทุกเหล่าตลอดจนผู้อาศัยพระบรมโพธิสมภาร จึงเป็นวโรกาสอันสมควรยิ่งที่สาธุชนทุกท่านจะพึงแสดงความจงรักภักดีและความกตัญญูกตเวทิตาธรรมต่อพระองค์ท่านในมหามงคลสมัยพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาครบ6รอบ72พระชนมพรรษาในวันที่5ธันวาคมนี้ โดยมาร่วมกันเจริญจิตภาวนาเฉลิมพระเกียรติและถวายพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน อาตมาจึงขอเชิญชวนพระภิกษุสามเณร สาธุชนผู้สนใจศึกษาสัมมาปฏิบัติทุกท่าน สมัครเข้ารับการอบรมพระกรรมฐานตามแนวมหาสติปัฏฐาน4ที่หลวงพ่อวัดปากน้ำพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรได้ปฏิบัติและสั่งสอนถ่ายทอดไว้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลระหว่างวันที่1ถึง7ธันวาคมสำหรับผู้มีจิตศรัทธาที่จะรับการอบรมต่อก็รับการอบรมต่อไปได้ถึงวันที่14ธันวาคมนี้ณวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆแต่สำหรับผู้มีจิตศรัทธาจะบำเพ็ญกุศลบริจาคอุปถัมภ์วัดก็ยินดีอนุโมทนา อันหนึ่งตามที่มีผู้เข้าใจผิดว่าวัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีเป็นสาขาหรือเกี่ยวเนื่องกับวัดอื่นนั้นขอเจริญพรว่า วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีนั้น ก่อตั้งมาจากการดำเนินโครงการของโครงการพุทธภาวนาวิชาธรรมกายวัดสะเกตราชวรมหาวิหารกรุงเทพ กับโครงการธรรมปฏิบัติเพื่อประชาชนวัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพ จึงเป็นคนละส่วนคนละคณะผู้บริหารคนละนโยบายและคนละกิจกรรมจากวัดอื่นไม่มีส่วนเกี่ยวเนื่องกับวัดอื่นแต่ประการใด ผู้สนใจในการศึกษาสัมมาปฏิบัติตามโครงการนี้ติดต่อขอสมัครเข้ารับการอบรมได้ที่ประชาสัมพันธ์วัดหลวงพ่อสด โทรศัพท์หมายเลข 032 นี่รหัสพื้นที่ 032 หมายเลข 254 650 254 650 หรือ 253 352 253 352 กดต่อหมายเลข 220 หรือที่สำนักงานมูลนิธิพุทธภาวนา สำหรับผู้ที่จะเดินทางมาจากต่างจังหวัดที่จะต้องผ่านกรุงเทพก็ขอเชิญท่านไปขึ้นรถรับส่งฟรีได้ในวันอังคารที่ 30 พฤศจิกายนนี้ระหว่างเวลา 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกาตรงณสำนักงานมูลนิธิพุทธภาวนาศาลาการเปลี่ยนวัดสะเกตกรุงเทพ วันนี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่านเจริญพร เจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ฟังทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพก็ได้มาพบกับท่านผู้ฟังอีกเช่นเคยในรายการปาฐกถาธรรมทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ทุกวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ 3 ของเดือน เมื่อครั้งที่แล้วอาตมาภาพได้กล่าวถึงความกตัญญูกตเวทิตาคือความเป็นผู้รู้อุปการะคุณที่ท่านได้ทำให้แล้วและตอบแทนคุณผู้มีอุปการะคุณแก่ตนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพึงรู้คุณและตอบแทนคุณสถาบันชาติสถาบันพระพุทธศาสนาคือพระรัตนตรัยและสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นสถาบันหลักของประเทศไทยเราโดยการมีสติพิจารณาก่อนหรือขณะประพฤติปฏิบัติตนและหรือประกอบกิจการงานในอาชีพก็ให้อยู่ในหลักแห่งความถูกต้องหนึ่งความเหมาะสมหนึ่งความบริสุทธิ์ใจหนึ่งและความยุติธรรมหนึ่ง ก็จะสามารถช่วยให้สถาบันหลักทั้งสามสามารถดำรงคงอยู่อย่างมั่นคงถาวรอันจะช่วยให้ประชาชนคนในชาติมีความเป็นอยู่เจริญรุ่งเรืองและสันติสุขได้เป็นอย่างดี เมื่อครั้งที่แล้วนี้ได้กล่าวในส่วนของความประพฤติปฏิบัติตนให้อยู่ในหลักแห่งความถูกต้องตามกฎหมายกฎระเบียบข้อบังคับมติและหรือคำสั่งต่างๆที่ออกตามกฎหมายและทั้งพึงประพฤติปฏิบัติตน ให้อยู่ในกรอบขอบเขตแห่งอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายของตนนี้ประการหนึ่ง กับในส่วนของความประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักธรรมและตามขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีของไทยเราไปแล้วส่วนหนึ่ง วันนี้จะได้กล่าวเพิ่มเติมในข้อที่ว่าพึงประพฤติตนให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมคือให้ถูกต้องตามหลักธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเห็นแจ้งทรงรู้แจ้งผู้ตรัสรู้พระอริยสัจธรรมโดยชอบแล้วด้วยพระองค์เองแต่การที่บุคคลจะสามารถประพฤติปฏิบัติตนได้ถูกต้องตาม หลักธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ได้รับผลเป็นความเจริญและสันติสุขในชีวิตจริงๆนั้น จักต้องศึกษาทำความเข้าใจในหลักธรรมและลงมือปฏิบัติเพื่อเจริญปัญญารู้แจ้งในสภาวะธรรมและสัจธรรมตามที่เป็นจริงให้ได้ประสบการณ์และได้รับผลดีด้วยตนเองแล้วดำรงตนอยู่ในคุณความดีคือตั้งตนไว้ชอบเองจึงจะชื่อว่าเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติถูกต้องตามทำนองคลองธรรมอย่างแท้จริง การที่บุคคลจะพึงศึกษาทำความเข้าใจในหลักธรรมและลงมือปฏิบัติให้ได้ผลดีนั้นจะต้องประกอบด้วยองคุณ คือกุศลธรรม5อย่างชื่อว่าอินทรีย์5ดังต่อไปนี้ ข้อที่1จะต้องถึงพร้อมด้วยความศรัทธาในบุคคลในสิ่งและหรือในข้อปฏิบัติที่ควรศรัทธา บุคคลที่ควรศรัทธานั้นได้แก่บุคคลผู้ได้ศึกษาหลักธรรมชื่อว่าปริยัติสัจธรรมมาดีแล้วพอสมควร กล่าวคือผู้เรียนหลักธรรมแล้วไตร่ตรองเนื้อความแห่งธรรมะเหล่านั้นด้วยปัญญาเพื่อประโยชน์แก่การปฏิบัติธรรมอบรมกายวาจาและใจของตนโดยการปฏิบัติไตรสิกขาคือศีลสิกขาจิตสิกขาและปัญญาสิกขา กล่าวคือการศึกษาอบรมโดยทางศีลสมาธิและปัญญาอันมีในอยู่ในอริมักมีองค์8เป็นต้น เพื่อสลัดตนออกจากทุกข์มิใช่มุ่งเรียนปริยัติเพื่อข่มผู้อื่นหรือเพื่อการโต้แย้งกับใครการเรียนปริยัติสัจธรรมอย่างนี้แหละที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ และปริยัตินี้พระพุทธโฆษาจารย์ท่านได้เรียกว่า นิสรณัตถปริยัติคือปริยัติเพื่อประโยชน์แก่การสลัดตนออกจากทุกข์ทั้งปวงผู้เรียนปริยัติเช่นนี้คือบุคคลที่ควรศรัทธาควรแก่การเชื่อถือนับถือและควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างเป็นเบื้องต้น ส่วนการเรียนปริยัติที่ไม่ดีคือไม่ได้เรียนเพื่อการปฏิบัติธรรมเพื่อสลัดตนออกจากทุกข์ เรียนแล้วก็ไม่ได้ไตร่ตรองเนื้อความแห่งธรรมะเหล่านั้นด้วยปัญญาแต่เรียนรู้เพื่อมุ่งหมายที่จะข่มผู้อื่นการเรียนปริยัติเช่นนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ทรงสรรเสริญ และปริยัตินี้พระพุทธโฆษาจารย์ซึ่งเป็นพระอรรถกถาจารย์ท่านเรียกว่าอลคัททูปมาปริยัติคือปริยัติเปรียบด้วยงูพิษ บุคคลผู้เรียนปริยัติเช่นนี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าโมฆะบุรุษ คือบุรุษผู้ว่างเปล่าซึ่งจัดเป็นบุคคลที่ไม่ควรศรัทธาไม่ควรแก่การเชื่อถือนับถือและไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง เมื่อได้ปฏิบัติไตรสิกขาอบรมกายวาจาและใจโดยทางศีลสมาธิปัญญาอันมีในอยู่ในอริมัคมีองค์8ชื่อว่าปฏิบัติสัทธรรมจนถึงอธิศีลคือศีลยิ่งอธิจิตคือจิตยิ่งสมาธิยิ่งและอธิปัญญาคือปัญญาอันยิ่งกล่าวคือปัญญาอันเห็นแจ้งแทงตลอดในสภาวะของสังขารกล่าวคือธรรมชาติที่ประกอบด้วยปัจจัยปรุงแต่งได้แก่ธรรมชาติที่เป็นไปในภพสามทั้งสิ้น และวิสังขารคือธรรมชาติที่ไม่ประกอบด้วยปัจจัยปรุงแต่งคือพระนิพพาน และปัญญาอันเห็นแจ้งรู้แจ้งในพระอริยสัจทั้งสี่คือความจริงอย่างประเสริฐในเรื่องของทุกข์เหตุแห่งทุกข์สภาวะที่ทุกข์ดับเพราะเหตุดับและข้อปฏิบัติอันเป็นทางสายกลางให้ถึงความดับทุกข์ได้โดยสิ้นเชิง ได้บรรลุมรรคผลนิพพานที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ทั้งปวงเป็นพระอรหันต์ขีณาสพคือผู้สิ้นอาสวะกิเลสแล้วผู้ถึงพร้อมด้วยปริยัติปฏิบัติและปฏิเวทสัทธรรมนี้ เช่นนี้คือผู้ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญว่า กุลบุตรเหล่านั้นย่อมเล่าเรียนธรรมเพื่อประโยชน์ใดย่อมได้เสวยประโยชน์นั้นแห่งธรรมนั้น ธรรมเหล่านั้นอันกุลบุตรเหล่านั้นเรียนดีแล้วย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขสิ้นกาลนาน และปริยัติเช่นนี้นี่แหละที่พระพุทธโฆษาจารย์ท่านเรียกว่าภัณฑาคาริยปริยัติ คือปริยัติของท่านผู้ประดุจขุนคลัง พระอริยเจ้าพระอรหันตเจ้า ผู้ถึงพร้อมด้วยปริยัติปฏิบัติและปฏิเวทสัทธรรมเพียงไร ย่อมเป็นผู้ควรแก่การศรัทธาเลื่อมใสอย่างสูงควรแก่การเชื่อถือนับถือและควรแก่การถือเอาเป็นเยี่ยงอย่างในการศึกษาสัมมาปฏิบัติเพียงนั้น กล่าวคือควรที่ผู้สนใจในการศึกษาสัมมาปฏิบัติจะพึงเข้าไปนั่งใกล้เงี่ยโสตฟังธรรมพึงไต่ถามปัญหาธรรมและเรียนรู้ธรรมจากท่านเพียงนั้น การเรียนรู้หลักธรรมเพื่อปฏิบัติสัจธรรมที่ถูกต้องตามหลักธรรมก็ย่อมจะเกิดและเจริญขึ้นได้ด้วยอาการอย่างนี้ ส่วนว่าสิ่งที่ควรศรัทธานั้น ได้แก่เอกสารหลักฐานคัมภีร์ต่างๆที่เชื่อถือได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสูตรคือพระพุทธพจน์ที่เรียกว่าพระไตรปิฎก ทั้งพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกและพระอภิธรรมปิฎก ชั้นรองลงไปได้แก่สุตตานุโลมคือคัมภีร์ที่พระอรรถกถาจารย์ได้รจนาขึ้น เพื่ออธิบายความที่ยากในพระไตรปิฎก และอาจริยวาทคือวาทะหรือคำอธิบายของอาจารย์ต่างๆตั้งแต่ชั้นฎีกาอนุฎีกาตลอดลงมาถึงบุรพาจารย์ในชั้นหลังๆผู้ได้ศึกษาอบรมทั้งปริยัติปฏิบัติได้ถึงปฏิเวทสัทธรรมมาดีแล้วตามสมควรแก่ภูมิธรรมเป็นที่ประจักษ์แก่บัณฑิตผู้รู้คือผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็ควรแก่การใช้ประกอบการศึกษาสัมมาปฏิบัติได้ สำหรับข้อมูลจากการแสดงธรรมในขั้นปฏิบัติถึงปฏิเวทสัทธรรมแม้จากผู้ที่ได้ศึกษาภาคปริยัติธรรมเจริญสุตมยปัญญาและจินตมยปัญญามาดีพอสมควรแล้วก็ตาม ถ้าตราบใดที่ผู้แสดงยังไม่ได้ผ่านการอบรมกายวาจาและใจโดยการปฏิบัติไตรสิกขาคือศีลสิกขาจิตตสิกขาและปัญญาสิกขาให้เจริญขึ้นเป็นอธิศีลคือศีลยิ่งอธิจิตคือจิตยิ่งหรือสมาธิยิ่งในระดับฌานจิตและอธิปัญญาคือปัญญาอันยิ่งกล่าวคือผู้ยังไม่ได้เจริญภาวนามยปัญญาอันเห็นแจ้งและรู้แจ้งสภาวะของสังขารและวิสังขารคือพระนิพพานตามที่เป็นจริงและผู้ยังไม่ได้เจริญภาวนามยปัญญาอันเห็นแจ้งแทงตลอดในพระอริยสัจสี่ให้ได้รับผลเป็นปฏิเวทสัจธรรมตามสมควรแก่ธรรมปฏิบัติอย่างน้อยก็ให้พอมีประสบการณ์เป็นผลดีจากธรรมปฏิบัติตามสมควรแล้วก็พึงรับฟังท่านด้วยดีแต่ต้องฟังหูไว้หูและต้องใช้หลักกาลามสูตรเข้าพิจารณาไตร่ตรองให้ดี เพราะสุตมยปัญญาที่เกิดแต่การเรียนรู้พระสัทธรรมจากข้อมูลคือเอกสารหลักฐานที่เชื่อถือได้ดังกล่าวแล้วจัดเป็นปัญญาชั้นต้นที่ยังมีโอกาสผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากพระอริยสัจธรรมที่ละเอียดลึกซึ้งได้มาก ถ้าเข้าใจผิดพลาดและปฏิบัติไม่ตรงทางย่อมมีโทษได้คือมีโอกาสตกต่ำถึงอบายภูมิได้ฉะนั้นจึงต้องใช้สติปัญญาพิจารณาไตร่ตรองข้อมูลดังกล่าวนั้นให้รอบคอบถี่ถ้วนที่สุดอีกชั้นหนึ่งจึงชื่อว่าจินตมยปัญญานี้จัดเป็นปัญญาชั้นกลางแต่ว่าแม้นั้น ตราบใดที่ผู้ศึกษายังเป็นปุถุชนสติปัญญายังไม่ละเอียดลึกซึ้งพอก็ยังมีโอกาสผิดพลาดจากพระอริยสัจธรรมที่ละเอียดประณีตและที่สุขุมลุ่มลึกได้อีกถ้าเข้าใจถูกต้อง ปฏิบัติตรงทางก็ตรงพระนิพพาน แต่ถ้าเข้าใจผิดพลาดและปฏิบัติไม่ตรงทางก็มีโอกาสถึงอบายภูมิได้อีก ต่อเมื่อได้ลงมือปฏิบัติธรรมด้วยตนเอง โดยทางไตรสิกขาคือการศึกษาอบรมกายวาจาและใจของตนโดยทางศีลสมาธิปัญญาให้ถึงอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาคือปัญญาอันยิ่งจากการที่ได้ทั้งรู้และทั้งเห็นสภาวะธรรมและสัจธรรมตามที่เป็นจริงอันมีในอยู่ในอริมัคมีองค์8ชื่อว่าภาวนามยปัญญาซึ่งจัดเป็นปัญญาชั้นสูงแล้วด้วยตนเองเพียงไร นั่นแหละ เป็นปัญญาชั้นสูงที่ควรเชื่อถือศรัทธาได้สนิทใจเพียงนั้น เพราะพระสัทธรรมนั้น เป็นปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหิ คือเป็นสิ่งที่วิญญูชนพึงรู้ได้เฉพาะตน คำว่าวิญญูชนณที่นี้หมายถึงผู้รู้โดยชอบ กล่าวคือผู้รู้ทั้งหลักปริยัติ และปฏิบัติสัจธรรมได้เจริญปัญญารู้แจ้งแทงตลอดสภาวะธรรมและสัจธรรมตามที่เป็นจริงโดยการปฏิบัติพระสัทธรรมให้ทั้งได้รู้แจ้งและเห็นแจ้งด้วยตนเองแล้ว หาใช่เป็นวิญญูชนเพราะเหตุสักเพียงว่าการเรียนรู้แต่จากหลักปริยัติเท่านั้นไม่ เพราะเหตุนั้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้ตรัสไว้ในพระวินัยปิฎกมีข้อความตอนหนึ่งแปลความว่า ธรรมที่เราได้บรรลุแล้วนี้แลเป็นสภาพลึกซึ้ง เห็นได้ยากตรัสรู้ตามได้ยากเป็นธรรมสงบระงับ ประณีตไม่เป็นวิสัยที่ยังได้ด้วยตรรกะ เป็นธรรมละเอียด อันบัณฑิตจะพึงรู้ได้ เพราะเหตุนั้นบุคคลผู้มีปัญญาเห็นภัยในวัฏฏะจึงต้องปฏิบัติสัจธรรมเจริญภาวนามยปัญญาให้รู้แจ้งเห็นจริงตามรอยบาทพระพุทธองค์เองลำพังแต่ความรู้จากการศึกษาพระปริยัติธรรม ยังไม่เพียงพอที่จะยังถึงธรรมที่พระพุทธเจ้าและพระอริยเจ้าท่านได้บรรลุแล้วนี้ได้มิฉะนั้นจะมีค่าเพียงเท่าคนตาบอดถือคบเพลิงดังที่พระอานนท์พุทธอุปถากได้กล่าวไว้ในขุททกนิกายเถระคาถามีข้อความตอนหนึ่งแปลความว่า ผู้ใดเล่าเรียนมามาก ดูหมิ่นผู้ที่ศึกษาเล่าเรียนมาน้อยด้วยการสดับ แต่เขาไม่ได้ปฏิบัติตามที่ได้เล่าเรียนมาย่อมปรากฏแก่เราเหมือนคนตาบอดถือคบเพลิงไปฉะนั้น คนในยุคปัจจุบันนี้เป็นยุคสุกเอาเผากิน โดยมากจะหลงกันอยู่แต่เพียงความรู้จากการศึกษาปริยัติธรรม ยกย่องเชิดชูเชื่อถือกันอยู่แต่ผู้ที่ได้ศึกษาเล่าเรียนปริยัติแต่ขาดความสนใจใส่ใจในธรรมปฏิบัติ นักพูดนักเขียนนักวิจารณ์ธรรมที่แสดงตัวปรากฏจึงมีมาก แต่ผู้ปฏิบัติธรรมจริงๆที่แสดงตัวปรากฏมีน้อย จนพระมหาเถระบางรูปท่านได้กล่าวว่าสมัยนี้เป็นสมัยคัมภีร์ไม่ได้สนใจปฏิบัติศาสนากลายเป็นศาสนาคัมภีร์ศาสนากระดาษไปหมดดังนี้เป็นต้น ชนผู้ไม่ได้เรียนรู้พระสัทธรรมด้วยทั้งปริยัติและปฏิบัติสัทธรรมให้ถึงปฏิเวทสัทธรรมหรืออย่างน้อยให้พอมีประสบการณ์และหรือได้ประสบผลที่ดีตามสมควรแก่ธรรมนั้นท่านเปรียบเหมือนทัพพีที่ไม่รู้รสแกงทัพพีน่ะแช่อยู่ในหม้อแกงนั่นแหละแต่ไม่รู้รสแกงหรอก หรือเหมือนคนเลี้ยงโคที่ไม่รู้จักเบญจโครส คือไม่รู้รสนมโคห้าอย่างฉะนั้น เพราะคนเลี้ยงโคแม้จะได้ดูแลต้นโคไปเลี้ยงทุกวัน แต่ก็ไม่ใช่เจ้าของโค จึงไม่ได้ดื่มนมโคและจึงไม่รู้รสโครสนมโค